สวัสดีจ้าสบายดีเจ้าได้ป้ามากพี่น้องเอ,อ้ยป้ากระบอกสวยๆเลยพี่น้องเห็ดจังไดกินน้อเห็ดจังไดกินน้องน้ำงามป้าสิคั่วก้อยคั่วเห็ดสมบอพี่น้องปางามหลายงามหลาย สุดๆหลอนๆเลยพี่น้องงามๆปลากระบอกพี่น้องเอ้ยปลากระบอกโตสวยยเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อม,มาขัวก้อยบคขัวเห็ดสมบอพี่น้อง,ง,งมากินปลา วสวยๆงามๆนำ่อยได้พี่น้องงามลรยสมมาเรียบลอยพี่น้องมากกอยกันเลยพี่น้องก่อนท้าสีก้ห้ากับปั้นน้าม,มัานออกด้วยพี่น้องปั้นน้ามออกมันพ,พุ้งทีนี้เดือเลวเอาน้าม,มันจะนี่ไปอุเนาะอุใช่น้ำประเด็กพี่น้องเด้อ กูฉะนำปลาแดงเรียบร้อยพี่น้องเื่องปุ้งมันก็ะมีหมักเพ็ดพงพี่น้องหมักเพ็ดพุ่มเขาขวดหอมพี่น้องหอมบัวหอมเสริมหอมป้อมเนาะหมักเพ็ดดิบซอยพี่น้องในการข่าพี่น้องข่าเนี่ยตั้มแลยมันลงใส่มันหอมเอาเครื่องจำนวนหนีลงใส่พี่น้อง ข้าขวัวลงใส่หนักเพชรลงใส่แม่หญ่สู้รดลงใส่แล้วก็น้ำปลาเด็กพี่น้องน้ำปลาเด็กต้มเรียบร้อยต้มใส่กับน้ำสุมห้าปั่นอย่างงี้ด้พี่น้งนองคนเขากัน โอ้ยฟ้ามัปินน้ำข่วงน้ำข่วงเลยนีมือจับเป็นยน้ำต้มปลาแดกใส่เกลือนิดหนึ่งซ้มบางกันไป ก้อยดิบเด้พี่น้องเลยก้อยดิบพอหอมปากหอมคอเติมน้ำปลาแดกนิดนึงแล้กวก็เอาหอมบัวลงพี่น้องหอมที่ซอยนี่พี่น้องเอาลงใส่เลยลงใส่เลยหอมพร้อม,อมหอมบัวหมักเพชรซอยลงไปพร้อมพี่น้องถือคำมาันได้กันอ้ยเจ้าลอะไรพี่น้องเลย อ้ยซามกินนงควงนงควงเลยเขอโทษด,ด้วยพี่น้องเดอ้อจับโทรศดพท์ั้ผมโอ้ยหนาตาพี่น้องหนาตาซิมพี่น้องซิมอมพ่อแล้วบันทิพพ่อแล้วน้ำปลาด็กเลือใส่ก้อยไม่อาจกระเสียกแจ้วจำ้ำพี่น้อง เอาหัวขาลงใส่หัวาขาตำป่นร้อยพี่น้องเอาลงใส่หมักเผพสเปใหญ่สู้หลดอีกแล้วพี่น้องอลงใส่แล้วก็หอมบัวหอมซอยอลงใส่เจียวจำมัน,นี้พี่น้องเจียวจำเจียวจำก้อยป้าพี่น้อง ว้าวเดี๋ยวเรื่องเดีเรื่อง,องมาไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อแล้วเรียบร้อยพี่นอ้กกนองพักกระเดาพร้อมพี่น้องพักกระเดาก้อยปลาพี่น้องพักสลัดเนยมะแดงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อก้อยปลาพี่น้องก้อยปลากินน้ำกันเด้อมาเด้อเส็บเสบน้ำกันเด้อ ชิ้นเขาน่าแม่อดเด้อพี่น้องเด้อก้อยป้าชอบกระเจ้าหมักแข็งพี่น้องเอ้ยอืมชอบชอบแก้ทะทะทะวในก็โน้นมั้งพี่น้องชับกระเจ้ากลอม bên nào Cắt con rau Tinh cắt cỏi pa ơi chú nhọ Chèo như nó đúng không? มะเขือก็ไม่เด้อเป็นอย่างไรมะเขือปอกเสร็แลอเกินมะเขือพวง ขางในสวนเองพี่น้องเลยพาเกินแต่ยางมาทั่วก็ได้เพาะเลยกินแต่ยางครับฉลัดอยู่ในหัวในสวนเี่น้องเลยกินของสมคนแอย,ยน,น,น,นี้มยอมามามาพวกกระเจ้าแม่งมากมากพี่น้อง เอามาคือพวงกับใบมันคักอานนี้คตุหนเห่าเฉดเลย ก้นมะถั่วกบไปคระเสดเส็จพูดก้นมกแกงกับไปนะพ่พอ อขอบใจเด้พี่น้นงเ้อขอบใจเด้ยคักไร้คักไร้ ลักษักกนในสวนกรอบกอบห,หนอย ขอบใจเด้อผิวหนังเด้อขอบใจเด้อสิข้อสมเด้อสุขดีนำเรือสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อผิวหนังเด้อบ๊ายบาย